ตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วง
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งนะ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเต็มเลย
ก็อยู่ที่นคร
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
เพื่อนพี่พี่น้องในค่ายใช่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้านะ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบ
มวย
ห้าสิบเอ็ดอะ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครบว่า
วันนี้มาเจอเหนือพยัคฆ์เคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเปิดเกม
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยตามเลยครับ
ต่อยตามสไตล์ไปมีอะไรจะแก้ไขวุ้ยคู่เบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ครับ ที่นี่
วันนั้นต่อยกับ
อ่ายอดบัวงามมธันวาสิน
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสอง
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสาม
ก็เวทวันนี้เลย
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดี
มาผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
สามสี่กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบแล้ว
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ตำนานสยามด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ผม
อ่ะขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ